รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครั้งแรกของความเร้าใจ ที่มาพร้อมถุงลมนิรภัยคู่ทุกรุ่น ใหม่ Hilux Vigo Champ ภายในดีไซน์เข้มเต็มฟังก์ชัน อำนาจเสน่ห์ใหม่ ที่ใครได้สัมผัส ก็ยากจะตัดใจ ทดลองขับพร้อมรับข้อเสนอสุดเร้าใจที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการหลังม่านครับผมชาโนชินประยูรรับหน้าที่เป็นพิธีกรเช่นเคยครับคุณผู้ชมครับสามารถติดตามรับชมได้ทาง BU Channel แห่งนี้นั่นเองและสำหรับอาทิตย์นี้ครับผมมีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยครับ อยากรู้ไหมครับว่าในการจัดคอนเสิร์ตแต่ละครั้งเนี่ยเราจะต้องมีศิลปินนักร้องแล้วก็รวมไปถึงเราจะต้องมีเวทีด้วยซึ่งหัวใจสำคัญของการจัดคอนเสิร์ตนั่นก็คือเวทีนั่นเองครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับคนที่อยู่เบื้องหลังตรงนั้นเธอมาก้าวขึ้นมาสู่การทำเวทีได้อย่างไรที่มาที่ไปรวมไปถึงปัญหาหรืออุปสรรควันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกันแต่สำหรับตอนนี้ไปพักกันสักครู่นะครับและเดี๋ยวกลับมาพบกันช่วงหน้าครับ
บอยกินข้าวเปล่า
ยังไม่หิวพี่ไปก่อนเลย
อ๋อ
อยากจะกินคนเดียวทั้งจานไม่อยากเหลือไว้ให้ใครได้กิน กดอารมณ์ทนไปไม่ไหวกัดไปเมื่อไรหนังกรอบเนื้อแน่นถูกใจ โอ้ยโอ้ยอร่อยจังเลย
อ้าว กินข้าวเร็วจังเลย
เรียนไปกินไป ไส้กรอกซีพี
ซี พี Easy Snack
จากเบื้องหน้าที่มีแสงสี วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเปิดม่านกับที่มาของแสงสีนี้กันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ หลังจากวัดพื้นที่เสร็จแล้ว ก็จะเอานั่งร้านมาตั้ง แล้วเอาไม้กระดานมาวางอีกทีนึง เพื่อใช้เป็นพื้นเวทีกันค่ะ เมื่อได้พื้นเวทีแล้ว จะเป็นการนำนั่งร้านส่วนที่เหลือตั้งเป็นส่วนต่างๆของเวทีต่อไปค่ะ เมื่อได้ชั้นต่างๆของเวทีกันแล้ว เราก็จะเริ่มติดไฟกันค่ะ โดยที่จะเรียงสลับสีกันไป เช่น เขียว เหลือง แดง อันนี้ก็แล้วแต่ทางทีมงานกันนะคะ เมื่อใกล้เวลาทำการแสดงจริง ก็จะเริ่มมีการติดไฟที่หน้าเวที ลำโพง รวมไปถึงป้ายของงานนั้นๆกันค่ะ ก่อนถึงเวลาทำการแสดงจริง สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ก็จะเป็นการทำ sound check เพื่อเตรียมความพร้อม ก่อนที่การแสดงบนเวทีจะเริ่มต้นขึ้นค่ะ และเมื่อได้เวลาทำการแสดงจริง ทุกอย่างที่ถูกจัดเตรียมเอาไว้บนเวทีนั้น ก็จะออกมาโชว์สู่สายตาของผู้ชม นับร้อย นับพัน ในรูปแบบของ
บุญมั่น สาวแอนไลท์ไทยลูกทุ่ง
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปพบกับผู้ที่อยู่หลังม่านในเรื่องของเวทีนี้กันค่ะ
มาสู่ช่วงที่สองของรายการแล้วนะครับคุณผู้ชมและเมื่อสักครู่นี้ที่ได้เห็นกันนั่นก็คือ วี ที อาร์ นะครับความเป็นมาของอาชีพของเธอนั่นเองถ้าอยากรู้มากกว่านี้นะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณชุติการชเอมเทศครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
เชิญนั่งก่อนเลยครับผมรบกวนแนะนำตัวให้คุณผู้ชม ได้ทราบกันหน่อยครับ
ค่ะดิฉันนางชุติการชะเอมเทศค่ะ
อืมทราบมาว่าพี่เล็กขออนุญาตเรียกพี่เล็กก็แล้วกันนะครับพี่เล็กเนี่ยรับจ้างติดตั้งเวทีนะอย่างที่เห็นใน
ค่ะ ใช่ค่ะ
วี ที อาร์ ให้กับบริษัทต้นๆของประเทศเลยค่ายยักษ์ใหญ่อยากทราบว่าเป็นที่มาที่ไปยังไงถึงได้มาเริ่มทำอาชีพนี้ครับ
ค่ะ อ๋อ พอดีพี่มีบริษัทนะคะ
ครับผม
แล้วก็ได้หาเวทีมาให้ลูกน้องเล่นมาให้ดูอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วพอดีพอถึงเวลาแล้วเด็กเขาอยากดูต่อ ก็เลยก็เลยเขาคิดอ่าชั่วโมงละหนึ่งพันบาท
อืม
พี่ก็เลยโอ้มันแพงอะไรอย่างนี้ ก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่าเราทำเวทีของเราเองดีกว่าเพราะลูกน้องเราก็เยอะ
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาของการได้สร้างเวทีของพี่
ครับ
ค่ะ
ตอนเข้ามาเนี่ยคือเราเป็นผู้คุมเวทีเลย
ใช่ค่ะ
เหรอครับก็คือตำแหน่งที่ทำเราเรียกตำแหน่งอะไรครับตอนนั้นตำแหน่งแรกที่เข้ามาทำตรงนี้
เออ
ในนั้นไม่มีชื่อหรือว่า
ไม่ไม่มีชื่อค่ะตอนนั้น
ก็คือเราเป็นคนคุม
ใช่เป็นคนคุม
เนาะ แล้วพอหลังจากที่หันจากก่อนหน้านี้ทำอาชีพอะไรอยู่ไหมครับ
อ่าเป็นทำบริษัทอยู่ค่ะ
อ๋อพอ
เป็นดินผสมปุ๋ยหมัก
งานบริษัทหลังจากที่ออกจากตรงนั้นมาแล้วเนี่ยมาทำเวทีที่บ้านคุณพ่อคุณแม่หรือแม้แต่คนในครอบครัวเนี่ยเขา
ใช่
มีความคิดเห็นยังไงครับกับการที่เราจะหันตัวเองจากที่เคยทำอาชีพที่ทำปุ๋ยมาก่อนแล้วก็มาทำเวที
ค่ะ ก็ยินดี
ครับจริงๆเวทีเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะทราบว่าอาจจะมีแค่ไม่กี่อย่างนะมีพื้นใช่ไหมครับมีผนังมีไฟองค์ประกอบที่สำคัญมากกว่านั้นเนี่ยมีอะไรบ้างครับอยากให้พี่เล็กช่วยอธิบายนิดนึง
ค่ะ องค์ประกอบเหรอคะ
อื่นๆที่สำคัญกว่าที่เราเห็นนะครับ
ก็มีพวกเอ่อ ของเราจะมีเวทีนะคะแล้วก็เป็นแผ่นกระดานอะไรอย่างเงี้ยคือส่วนประกอบของเรามีไฟด้วยอะไรด้วยอย่างงี้ไงคะคือของเราครบเลย
ครับ
ค่ะถ้าลูกค้าต้องการ
แล้วก็ ลูกค้าส่วนใหญ่คืออย่างที่บอกเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่เมื่อสักครู่บริษัทอะไรครับ
ของค่ายอาสยามค่ะ
อืมแสดงว่าต้องเคยเจอใบเตยมา
อ๋อเจอค่ะ
เคยเจอแล้ว
ใช่ค่ะ
<laughs> อืมครับ
คือดาราก็จะขึ้นเวทีของเราทุกคนนะคะ
ทำไมถึงเป็นโอกาสคือโอกาสตรงนี้เนี่ยมาได้ยังไงทำไมอยู่ๆทาง อาร์ เอส อาสยามเป็นบริษัทของ อาร์เอส
อ่า
ถูกต้องใช่ไหมครับทำไมทางบริษัท
ใช่ค่ะ
อาสยามเนี่ยเขาถึงเข้ามาติดต่อให้พี่เล็กไปทำเวทีให้
พอดีเอ่อเวทีของเราอะได้มาตรฐาน นะคะคิดว่าได้มาตรฐาน
ครับ คิดว่าได้มาตรฐาน
แล้วเขาก็ <laughs> หาส่งพนักงานมามามาดูมาคุยกับพี่ว่าเออเวทีอย่างนี้อย่างนี้ทำให้เขาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
พี่ก็บอกว่าโอเคได้ก็เลยก็เลยเป็นเป็นเหมือนกับว่าเป็นการมามาคุยกันอะไรกันก็เลยพอเขาเห็นงานผลงานของเราอย่างเงี้ยว่ามีประสิทธิภาพพอเขาก็เรียกไปทำสัญญา
แล้วอย่างนี้เนี่ยนอกจากในส่วนของ ทาง อาร์ เอส หรืออาสยามแล้วเนี่ย รับทำเวทีอื่นไหมสมมุติว่าตัวผมเองอย่างเงี้ยผมอยากจะพรุ่งนี้เป็นวันเกิดคุณพ่ออยากจะจัดงานวันเกิดให้คุณพ่ออย่างเงี้ยครับตรงนี้เนี่ยสามารถให้พี่เล็กไปช่วยเซตเวทีแล้วก็เซตอุปกรณ์ให้ได้ไหม
อ๋อได้ค่ะ
อืม
เราจะดูสถานที่ว่าเล็กหรือใหญ่แค่ไหน
ครับ
เราก็จะบอกว่าเออสถานที่เอ่อแคบขนาดนี้ต้องตั้งแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แล้วราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าเวทีเล็กเนี่ยก็อยู่ไม่กี่หมื่นบาท
ราคานี้คือรวมเครื่องเสียง
ใช่ค่ะไม่กี่หมื่นบาทใช่
รวมไฟหมดแล้วแล้วก็
ทุกอย่าง
ลูกน้องของพี่เล็กอีกทีมงานทุกคนค่าเหนื่อยค่าแรง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ถ้าเป็นเวทีคอนเสิร์ตก็หลายแสนขึ้นเหมือนกัน
อืม
ใครจะไปเชื่อคะคุณผู้ชมว่าเวทีที่เรากำลังดูเพื่อความเพลิดเพลินจะมีมูลค่าจนถึงขั้นเป็นหลักแสนกันเลยทีเดียวค่ะ
เป็นปัญหาแบบที่เรามองเห็นไหมครับอย่างเช่นพอไปถึงแล้วไฟที่เราสั่งเอาไว้ตอนแรกไว้ร้อยดวงแต่กลับมาถึงจริงๆเสียไปสองดวงหรือบางทีอุปกรณ์สำคัญสำคัญอย่างเช่นไมโครโฟนอย่างเงี้ยเวลาเราเอาเข้าจริงตอนที่เราเช็คในบริษัทเราเนี่ยเราเช็คว่าเอออุปกรณ์ทุกอย่างมันใช้ได้แต่พอไปถึงหน้างานแล้วเนี่ยมีการเสียหายหรือว่าสูญหายอย่างนี้เกิดขึ้นบ้างไหมครับ
ค่ะ อ๋อไม่มีค่ะเรามี spare ไว้ถ้าสมมุติไฟเสียหรืออะไรเงี้ยเราก็จะมีหลอด หลอดไปด้วยค่ะ ไปเปลี่ยนได้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะไม่ให้งานเสีย
อื
ค่ะ
ที่ที่เขากำลังฮิตๆเหมือนสี่แยกไฟแดงเองก็ตามเดี๋ยวนี้เขาเลิกใช้หลอดไส้เปลี่ยนเป็น แอล อี ดี แทน
ใช่ค่ะตอนนี้ใช้แอล
ใช่ไหมครับ
อีดีแล้วค่ะมันจะสะดวก
แตกต่างจากหลอดเดิมหรือว่ามีการใช้งานง่ายยังไงครับ
แตกต่างกันค่ะแตกต่างกันเพราะว่า แอล อี ดี เนี่ยจะไม่เปลี่ยนไส้บ่อย ถ้าเป็นไฟดวงอย่างเงี้ยเราจะเปลี่ยนไส้บ่อยแล้วก็แพงด้วย
อื
ค่ะ
ม แล้วอาชีพตรงนี้ที่เราทำมาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับที่หันมาทำงานตรงนี้
ก็ สิบกว่าปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปีแสดงว่า จริงอาสยามเนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นก่อนหน้านี้เราก็ทำเวทีให้อื่นๆแล้วเคยมีโอกาสร่วมงานกับนักร้องลูกทุ่งคนอื่นๆไหมครับ
ใช่ค่ะ ช่วงแรกๆน่ะเราจะทำวิธีเล็กๆก่อน
ยังไม่ถึงขนาดว่าไป
แล้วก็ ใช่
ให้บริการกับ
ใช่ค่ะ
นักร้องศิลปินที่มีชื่อเสียงใช่ไหมครับ
เพิ่งมาดีลกับอาสยามได้ประมาณสี่ห้าปีแล้ว ค่ะ
อืมแล้วเซ็นสัญญาตรงนี้เนี่ยทาง อาร์ เอส เขาให้เราเนี่ยทำไปกี่ปีครับ
อ่าปีต่อปีค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากต่อหรือว่าเรารู้สึกว่าเราไม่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 อยากจะทำตรงนี้เราก็สามารถที่จะไม่ต่อสัญญาได้
ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วพี่เล็กคิดว่าพี่เล็กจะ ทำอาชีพนี้ไป นานเท่าไหร่คือจะเปลี่ยนไหมอนาคตมีแผนว่าจะก้าวไปทำธุรกิจอื่นๆหรือว่าจะเติบโตไปทางอื่นไหมครับ
อืมก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่าว่ายังไงนะคะ ว่าเออตรงเนี้ยที่เราทำอยู่ก็โอเคอยู่นะคะ แล้วเราก็มีอาชีพของเราอยู่แล้ว
อืม
คือตรงเนี้ยเหมือนอาชีพเสริมเราแต่ก็คือมันก็ใหญ่ขึ้นมาด้วย
ครับ ครับผม
ก็ก็ทำคู่กัน อาจจะไม่เปลี่ยนค่ะ
อาจจะไม่เปลี่ยนแต่มองหาอาชีพอื่นๆมามาสมทบมาช่วยช่วยในการครับ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะมาช่วยกันก็คือเราก็จะทำได้หลายด้าน
ออฟฟิศที่เราเนี่ย ทำทำการอยู่ทุกวันนี้อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่คลองแปดปทุมค่ะ
ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลจากสตูดิโอของเรา
ใช่ค่ะไม่ใกล้ไม่ไกลค่ะ
เนาะ ครับผมอยากให้พี่เล็กช่วยฝาก ฝากจะเป็นฝากร้านก็ได้หรือว่าใครที่อยากจะ โตขึ้นมาแล้วเฮ้ยอยากเป็น backstage อยากเป็นคนทำเวทีอยากเป็นคนอยู่เบื้องหลังอยากฝากอะไรให้กับคุณผู้ชมไหมครับ
อือฮึ ค่ะ พี่ก็อยากฝากให้น้องๆนะคะว่า เอ่อคือถ้าทำตรงเนี้ยจุดคุ้มทุนน่ะมันหายากนะคะมันลำบากมากเลยเพราะว่า
ครับ
step เรื่องไฟเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเราอาจจะตามไม่ทัน อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อาจจะเหมือนกับว่าเราเป็นเจ้าใหม่
ใช่เจ้าใหม่
เราอาจจะเรียนรู้ได้ไม่ทัน
จะจะเหนื่อยนะคะ
นะครับก็เอาเป็นว่าหวังว่าผมอาจจะได้ใช้บริการพี่เล็กเนาะให้พี่เล็กมาเซตเวทีวันเกิดให้ที่บ้านนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่เล็กมากเลยครับแล้วก็ทางรายการของเรามีช่อดอกไม้สวยๆมามอบให้ด้วย
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่เล็กมากครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้รายการของเราหมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามหลังม่านได้ใหม่ทาง BU Channel วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ